กาญจนบุรี มาแล้วผลพวงจากพายุวิภา กรมทหารราบที่ ยี่สิบเก้า กองพลทหารราบที่ เก้า ตรวจความพร้อมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ เพื่อเตรียมความพร้อมช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในภัยพิบัติ ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก แม่ทัพภาคที่ หนึ่ง และผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เก้า เนื่องด้วยสำนักทรัพยากรน้ำแห่งชาติ และกรมอุตุนิยมวิทยา ประกาศแจ้งเตือนเรื่องเฝ้าระวังพื้นที่น้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก ซึ่งมีผลมาจากพายุวิภาเคลื่อนตัวผ่านประเทศไทย ทำให้เกิดปัญหาเรื่องอุทกภัย และในทุกปีที่ผ่านมา มีประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติกันเป็นจำนวนมาก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า พลตรี อัษฎาวุธ ปันยารชุน ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เก้า จึงสั่งการให้พันเอก พนศักดิ์ เพรียวพานิช ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ ยี่สิบเก้า ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัย กรมทหารราบที่ ยี่สิบเก้า ทำการตรวจความพร้อมการช่วยเหลือประชาชน และอุปกรณ์เครื่องมือบรรเทาสาธารณภัยของหน่วย ณ ลานหน้าศาลาทับหลังชนะศึก กองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ ยี่สิบเก้า ซึ่งประกอบด้วย อาทิ อุปกรณ์ตรวจวัดกระแสไฟฟ้ารั่ว ชุดครัวสนาม วิทยุสื่อสาร ไฟฉาย เสื้อชูชีพ ชุดเครื่องมือช่าง อุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้น รถยนต์บรรทุก รวมถึงเรือท้องแบน รถบรรทุก เครื่องมือช่วยเหลือ และชุดเสนารักษ์เคลื่อนที่ เป็นต้น เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมแผนการปฏิบัติในการช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ กรณีเกิดภัยพิบัติจะสามารถดำเนินการเข้าช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็ว ทันต่อสถานการณ์ โดยกำลังพลทุกนายล้วนมีความพร้อมตามที่ได้ฝึกมาเป็นอย่างดี นอกจากนี้ให้มีการร่วมบูรณาการกับส่วนราชการในพื้นที่อย่างใกล้ชิด ตลอดจนให้มีการเตรียมความพร้อมแผนการปฏิบัติที่สำคัญอื่นๆ รวมถึงให้มีการซักซ้อมการปฏิบัติ และความเข้าใจของกำลังพลตามหน้าที่ เพื่อให้มีความพร้อมสำหรับการช่วยเหลือประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติขึ้นในพื้นที่รับผิดชอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้สอดคล้องกับสถานการณ์ภัยพิบัติต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นตามสภาวะการณ์ในปัจจุบัน พันเอก พนศักดิ์ เพรียวพานิช ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ ยี่สิบเก้า ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัย กรมทหารราบที่ ยี่สิบเก้า กล่าวว่า ในการตรวจสภาพความพร้อมด้านบรรเทาสาธารณภัย เป็นไปตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารบก แม่ทัพภาคที่ หนึ่ง และผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เก้า ที่มีความห่วงใยต่อพี่น้องประชาชน ในปัจจุบันสภาพอากาศมีการผันแปรไม่แน่นอน ประชาชนบางพื้นที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติ อาทิ อุทกภัย เป็นต้น ทั้งนี้กรมทหารราบที่ ยี่สิบเก้า จึงได้มีการจัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัย กรมทหารราบที่ ยี่สิบเก้า ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติเป็นสำคัญ รวมทั้งวิธีการใช้งานต่างๆ เพื่อให้มั่นใจว่าสามารถใช้งานได้จริง ไม่มีการชำรุดหรือเสียหาย ที่อาจจะส่งผลให้เกิดอุปสรรคในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ตลอดจนให้มีความพร้อมในการจัดเตรียมกำลังพลยุทโธปกรณ์ การเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เพราะเป็นภารกิจสำคัญที่กองทัพบกได้มอบหมายให้ปฏิบัติ เพราะทหารต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน